เดี๋ยว กิจกรรมสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ของคุณครู Siriporn Jattukoon นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการนำเสนอข้อมูล การนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิวงกลม ในวงรอบที่2ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6ก็เลยอยากให้คุณครูศิริพรได้พูดถึงการจัดกิจกรรมที่ผ่านมาว่าคุณครูมีความประทับใจอะไรบ้างคะ
ความประทับใจในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็คือ เหมือน นักเรียน เขาเรียกว่าอะไรรับรู้ได้เร็วขึ้น สามารถเข้าใจเนื้อหาที่ครูสอนได้เร็วขึ้น แล้วก็ มีพัฒนาการจากการสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนมีพัฒนาการเห็นได้ชัดเจน แล้วก็ทำให้เด็กสามารถอ่านข้อมูลจากแผนภูมิรูปวงกลมเบื้องต้นได้
นี้จากที่ดู วิดีโอการสอนนะคะก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของนักเรียนเหมือนกันเห็นเด็กนักเรียนเขาสามารถที่จะตอบคำถามได้แล้วก็การจัดกิจกรรมก็ลื่นไหลไปได้ด้วยดีแล้วก็เด็กๆเขาก็ เห็นทำงานแสดงว่าเขาเข้าใจการตอบคำถามเขาเข้าใจแล้วการนำออกไปนำเสนอข้อมูลก็แสดงว่าเข้าใจที่เราพูดกันว่าตอนนั้นที่บอกว่าให้ใช้สีในการทำ แผนภูมิวงกลม นี่มันก็เพิ่มความเข้าใจให้เด็กที่เขาได้มองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเขาสามารถแบ่งออกได้ว่าข้อมูลไหนที่มี อะไรเปอร์เซ็นต์มากสุดน้อยสุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออโอเคแสดงว่าเขาสามารถเข้าใจในเรื่องการอ่านแผนภูมิวงกลม
อืม
อันนี้ เราจะพูดถึงเฉพาะเด็กเนาะส่วนของคุณครูคุณครูก็จัดกิจกรรมได้ดีอยู่แล้วสื่อการเรียนการสอนก็โอเค อันนี้ แล้วมีอะไรที่คุณครูอยากจะ ปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้น
สิ่งที่คิดว่าจะปรับปรุงในครั้งต่อไปก็คือไอ้ที่ว่าให้เด็กทำแผนภูมิรูปวงกลม สี ที่เป็นแผนภูมิมันเข้มไปแล้วก็เด็กใช้ปากกาสีเข้มมันก็เลยทำให้เห็นข้อมูลใช่มันไม่เด่นขึ้นมาแล้วเด็กที่นั่งอยู่กลุ่มหลังๆจะมองไม่ค่อยชัดถ้าเกิดไม่เดินเข้ามาแล้วก็ปัญหาก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตช้าจะให้นักเรียนเหมือนอะไรล่ะ
มองไม่เห็น อืม
บอกว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้อะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงเอาไปใช้ไปเกิดประโยชน์กับผู้อื่นได้ยังไงจะให้เด็กส่งเข้ามาในแท็บเล็ตทีนี้พอเน็ตช้าข้อความมันก็ขึ้นช้าทำให้เสียเวลา แล้วก็อีกอย่างที่คิดว่าจะเอาไปพัฒนาในครั้งต่อไปก็คือจะต้องเหมือนทำนาฬิกาจับเวลาตอนที่เด็กทำงานกลุ่ม ในรอบที่สองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเด็กอะ จะเออระเหย ชะล่าใจ
ใช่
งานก็เลยเสร็จช้าทำให้เวลายืดเยื้อออกไป
ใช่ อันนี้มองเห็นเหมือนกันเลย เพราะว่าดูไปแล้วเออทำไมทำงานเอ๊ะ ทำงานช้าใช่เหมือนมันเอ้อระเหยก็คิดอยู่ว่าเออรอบต่อไปจะเสนอแนะอยู่ว่าให้จับเวลาด้วยเพราะว่าดูเวลาไปแล้วเวลาก็เดินไปเรื่อยๆทำไมยังทำไม่เสร็จสักทีเนาะดูก็คิดเหมือนกันอันนี้คิดเหมือนกัน
อืม คือเขาคิดว่าเขาทำได้เขาชะล่าใจเขาเล่น
อันนี้
อืม
อันนี้เห็นอยู่อันนี้เห็นมองมุมเดียวกันอันนี้มองมุมเดียวกันเออ
อ่า
แล้วก็อ่า แต่ว่าตอนนำเสนอน่ะก็อยากให้เขานำเสนอแบบเหมือน แบบเป็นจริงจังหน่อยนึงน่ะแนะนำตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ยืนบังเพื่อนที่อยู่ข้างในน่ะบางคนก้มลงไปอ่านแบบนี้น่ะ
อืม
เออถ้าเราหา
คือ
อะไรให้ติดได้ไหมไม่ต้องถือน่ะ
มีให้แต่ไม่เอาออกไปนำเสนอทุกรอบตื่นเต้นทุกรอบเสร็จแล้วตอนเวลาให้ซ้อมเนี่ยเหมือนตัวเองทำได้อยู่ในกลุ่มอะทำได้พอออกไปข้างหน้าน่ะลืม
อืม ก็มั่นใจว่ามันทำได้อยู่แล้วไง
ใช่ทีนี้พอออกไปข้างหน้าลืม ลืมนึกได้ตอนไหนพูดตอนนั้น
เออ เออมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบบางทีพูดแล้วก็หยุดพูดไปอะไรอย่างงี้น่ะทีนี้อย่างที่ถือน่ะเนาะถ้าเราเอากระดานหรือเอาอะไรไปให้แบบติดแม่เหล็กแล้วไม่ต้องถืออะ
อืม
เราเขาจะได้ไม่ต้องก้มอ่าน
อ๋อ อ๋อให้ติดกระดานให้เดี๋ยวถ้างั้น ครั้งต่อไปจะให้ ติดกับ กระดานไว้บอร์ดแล้วก็เด็กยืนข้างๆแล้วก็ใช้ไม้ชี้
เออมันก็สูงดีใช่ๆๆ ใช่มันจะไม่บังคนที่อยู่ข้างในด้วยเพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งที่ออกไปอ่านออกไปนำเสนอน่ะแล้วก้มก้มอ่านน่ะ
อืม
เออนั่นมันก็จะเสียบุคลิกเนาะอันนี้ ในส่วนที่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ
คือบางคนน่ะ บางคนพูดไม่เก่งแต่เขาอยาก
การสอนเนาะ อืม
อืมก็เลยอ่ะอยากก็เอา
ก็ดี
ก็ลองดู
ที่เขาเออเขาก็ลองดู
อืม
เออแต่เราก็ปรับวิธีการนำเสนอ
อืม
ให้แบบเออมันดูนั่นหน่อยนึง เออ อันนี้ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไร เพราะเรามองกันมุมเดียวกัน <chuckles> เราดูมุมเดียวกันเพราะว่าเห็นอยู่ว่าทำงานอ่ะเอ๊ะทำไมช้าเออแล้วก็มองอันที่ว่านั่นแหละที่ว่าส่งต้องส่งข้อความไปที่ว่าอะไรนะให้ตอบคำถามหลังไอ้ท้ายอะนะเนาะ
อืม
เอออันนี้แหละ
ช้า
อืม ใช่ก็เออแต่ว่าก็มีแก้อยู่ไม่ใช่นี่ว่าช้าที่ยังส่งไม่ได้แต่เขาก็ตอบไม่ใช่นี่
ตอบ
เขาก็ตอบปากเปล่าอยู่นะ เพราะว่าเห็นเขาตอบอยู่ถึงจะยังไม่ได้ส่งข้อมูลไปเป็นตัวหนังสือเขาก็ตอบอยู่เขาก็เข้าใจอยู่นะที่เขาตอบมาน่ะ
อืม
เขาก็รู้นะว่าเขาจะต้องเอาไปใช้ยังไงได้ในชีวิตประจำวันไปช่วยเอาไปใช้ในสังคมยังไง เขาก็มองเห็นอยู่ว่ามันจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ยังไง อืม ก็โอเคอันนี้
บัดดี้มีอะไรจะนำเสนออีกไหม มีจะชี้แนะอีกไหม
มี <laughs> นี่ไม่มี
ไม่มีแล้วนะคะถ้างั้นก็ จบการวิพากษ์แผน เอ้ยไม่ใช่ จบการสะท้อนผลของวงรอบที่2เพียงเท่านี้
สะท้อนผล
ขอบคุณบัดดี้มากๆค่ะ